ความหมายของตามหัวข้อที่ได้กำหนดมา คำว่าธรรมะกับการเมืองนี่ก่อนยังไม่ถึงคำว่าใหม่ก็ตาม ในสังคมไม่ว่าแต่เมืองไทยทั่วโลก นะ มีความเข้าใจกันอยู่ว่าการเมืองกับธรรมะนั้นต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกัน อันนี้เป็นความซวย ของมนุษยชาติ อาตมาพูดตามภูมิของอาตมานะ มันก็เพราะการเมือง การเมืองมันไม่ดี นะอาตมาขอพูด ตีหัวเข้าบ้านเลยนะขอพูดให้มันผ่า การเมืองคำว่าการเมืองนั้นมันได้ถูกปฏิบัติ หรือได้รับการปฏิบัติจากนักการเมือง ตั้งแต่นานมาแล้ว นะผู้ที่เข้าไปบริหารบ้านเมืองหรือเข้าไปควบคุมอำนาจที่จะจัดการกับกลุ่มชน เป็นแคว้นของตนเป็นรัฐของตนเป็นประเทศของตนเรียกว่าการเมือง มันได้ปฏิบัติไม่ดี นะ ปฏิบัติเสื่อมเสีย อย่างน้อยก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราช ซึ่งมีพระเจ้าแผ่น นะมีพระเจ้าแผ่นดินเป็น เจ้าอำนาจก็ตาม พระเจ้าแผ่นดินที่มีภูมิธรรมอย่างแท้จริงมีพระปัญญาที่แท้จริงนั้น ก็จะบริหารประเทศชาติด้วยการช่วยเหลือประชาชน ทำงานเพื่อประชาชนให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ท่านจะเหน็ดเหนื่อยท่านจะลำบากลำบนท่านจะอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเสียสละ เพื่อที่จะให้ประโยชน์นั้นเกิดแก่ประชาชนไม่ใช่ประโยชน์เกิดให้แก่ตัวเอง หรือครอบครัวของตัวเอง นะหรือหมู่พวกของตัวเอง นี่เป็นเนื้อแท้ของ การเมือง ไม่ว่าจะเป็นสมัยบูรณาญาสิทธิราชก็ตาม นะ สมัยไหนก็ตามโดยจุดลึกของจุดมุ่งหมายของการบริหารประเทศ บริหารกลุ่มสังคม ในในในหมู่ของตน ไม่ว่าหมู่ไหน ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เป็นกลุ่มเผ่าคนเผ่ากลุ่มชุมชนเล็กๆผู้บริหารต้องดูแล ลูกน้องหรือว่า คนในครอบครองคนที่ตนเองบริหาร ทุก ทุกความหมาย ทุกการเมืองไม่ว่าจะระบบไหน นะนี่เป็นความหมายหลักเลย แต่ความเข้าใจอันนี้มันเพี้ยนเพราะกิเลส กิเลสของคน ทำให้คนเห็นแก่อำนาจ แล้วก็บังคับเขาได้ เป็นการใช้อำนาจ และกิเลสนั้นมันก็เห็นแก่ตัว นอกจากเห็นแก่ตัวแล้วก็โลภมาก โลภสมบัติเรียกว่าลาภ โลภยศชั้นสรรเสริญอำนาจต่างๆเพื่อที่จะมีอำนาจบาดใหญ่ นี่เป็นภูมิของอาตมานะ แม้ว่านักบริหารนั้นจะไม่มีความสามารถในการบริหาร เก่งเพียงพอได้บ้างประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มีคุณงามความดีเป็นเลิศ มีคุณธรรมเป็นเลิศไม่ได้เป็นทาสโลกธรรมดังกล่าว ไม่ได้เป็นทาสลาภยศ ไม่งอด้วยสรุปง่ายๆชัดๆนะสั้นๆเพราะว่าอาตมามีเวลาน้อย ไม่เห็นแก่ลาภ มีกิเลสน้อยหรือกิเลสหมด มีกิเลสน้อยหรือกิเลสกิเลสหมดไม่ได้ทำเพื่อลาภเลยทำเพื่อเสียสละทำเพื่อสร้างสรรค์ลาภยศแบ่งแจกลาภยศนั้น แจกจ่ายสะพัดให้แก่ประชาชนอย่างมีปัญญาเท่าที่ตนเองมีไม่มีอคติอะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่ต้องการอำนาจบาตรใหญ่ที่จะต้องให้คนมาเกรงกลัว แต่ช่วยประชาชนให้มีความสุข แบ่งแจกในความหมายสมัยใหม่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์ สะพัด สิ่งที่จะอาศัยใช้สอยเป็นอยู่ ให้บ้านเมืองมีสิ่งที่เลี้ยงชีวิต มีอุปโภคบริโภค อย่างทั่วถึงกันได้ ได้สัดส่วนสมดุลดีไม่แย่งไม่ชิงไม่เกิดอาชญากรรม ไม่มีความลำบากลำบนอยู่ในสังคมกลุ่มนั้น ไม่หลงในสรรเสริญไม่ไม่หลงเสพในกามในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่บำเรออัตตาตนเองอย่างนี้เป็นต้น นี่อาตมาพูดตัวจบสูงสูงสุดของคุณลักษณะของคน ที่พระพุทธเจ้าค้นพบแล้ว คนดังกล่าวนั้น ก็ต้องเป็นอาริยะของ ศาสนาพุทธ